เมื่อหัวน็อตขาดคาแบบนี้นะครับเราจะนำออกได้อย่างไรในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีทางแก้ปัญหาได้ครับสวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้พบผมในเรื่องการนำน็อตที่ขาดคาหรือหัวน็อตขาดคาแบบนี้นะครับเราจะนำออกได้อย่างไรเดี๋ยวดูนะครับหัวน็อตขาดแล้วครับ เห็นไหมครับหัวน็อตขาดจากตัวน็อตแล้วครับเราจะนำน็อตที่หักคาแบบนี้ออกได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เมื่อหัวน็อตขาดนะครับและน็อตคาอยู่เราจะใช้สว่านเจาะเลยครับ เมื่อเราใช้สว่านเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาใช้น็อตปลายเกลียวสว่านใส่เข้าไปตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ เราจะหมุนหรือว่าขันน็อตปลายเกลียวสว่านเข้าไปที่น็อตเลยครับ เมื่อเราขันน็อตปลายเกลียวสว่านเข้าไปเยอะแล้วนะครับทีนี้เราจะหมุนออกแล้วครับและจะหมุนเอาน็อตออกมาด้วยครับน็อตที่หัวขาดนะครับค่อยๆหมุนออกครับ เห็นไหมครับ น็อตที่หัวขาดนะครับก็จะออกตามน็อตปลายเกลียวสว่านออกมานั่นเองครับและคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำวิธีนี้นะครับไปนำน็อตที่หัวขาดออกมาได้แบบง่ายๆนะครับดูสิครับ เห็นไหมครับ ออกมาได้แบบง่ายๆและเราก็แก้ปัญหาได้แบบง่ายๆด้วยครับและคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมถ้าน็อตหัวขาดเราแก้ปัญหาได้ด้วยน็อตปลายเกลียวสว่านใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับ
น็อตที่หัวขาดนะครับก็จะออกตามน็อตปลายเกลียวสว่านออกมานั่นเองครับและทีนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำวิธีนี้นะครับไปนำน็อตที่หัวขาดออกมาได้แบบง่ายๆนะครับดูครับ เห็นไหมครับ ออกมาได้แบบ